ไจเม่ มุนเกีย งานเข้าตรวจพบสารต้องห้าม โดยล่าสุดนั้นสมาคมต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโดยสมัครใจ หรือ VADA ได้ออกมาเปิดเผยว่าไจเม่ มุนเกีย นักชกชาวเม็กซิกัน อดีตแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทของ WBO ตรวจพบสารต้องห้าม ก่อนที่เขาจะเอาชนะบรูโน่ ซูราเซ่เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ซึ่งเป็นคู่มวยร่วมรายการของคาเนโลสกันที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามผลตรวจปัสสาวะหลังจากการชกของมูนเกียนั้นได้พบว่ามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายผิดปกติ จากการทดสอบที่ทำสัญญากับสมาคมต่อต้านการใช้สารกระตุ้นต้องห้ามโดยสมัครใจ หรือ VADA ปัจจุบันนั้นมูนเกียมีเวลา 10 วัน นับจากวันที่ได้รับแจ้ง เพื่อขอรับตรวจตัวอย่าง B ของเขาอีกครั้ง แม้จะยังไม่มีหลักฐานว่าการปนเปื้อน หรือผลลัพธ์ที่จะแตกต่างออกไปจากตัวอย่าง B ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ยากมาก ถ้าเป็นแบบนั้นมูนเกียก็อาจจะโดนแบนและปรับเงิน ส่วนชัยชนะของเขาจะถูกเปลี่ยนเป็นไม่มีการแข่งขัน การเปลี่ยนแปลงคำตัดสินดังกล่าว ก็จะทำให้บรูโน่ ซูราเซ่กลับมามีสถิติไร้พ่ายอีกครั้งสำหรับไจเม่ มุนเกีย เขาเคยแพ้กับซูราเซ่ในยกที่ 6 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมในปีที่ผ่านมา ส่วนในไฟท์รีแมตช์ที่เกิดขึ้นล่าสุด ไจเม่ มุนเกีย สามารถเอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ 117-111 117-111 และ 116-112 นั่นเอง